แพ้สารครีมในอินเทอร์เน็ตนะคะจะเป็นพวกครีมเร่งขาวนะคะ พวกนี้ก็จะมีพวกสารสเตียรอยด์เลยทำให้ผิวหน้าเห่อสิวเห่อนะคะ ก็จะมี สิวอักเสบขึ้นนะคะ สิวตันนะคะ เดี๋ยวอีก ระยะหนึ่งเดี๋ยวจะมา อัปเดตผิวหน้ากันอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะชัชยาวัฒนานนทนาถนะคะ เจ้าของแบรนด์ Charisny ค่ะ ตอนนี้นะคะกี้ก็อยู่กับน้องอัสมานะคะ เจ้าของรีวิวนะคะ ที่แพ้สารเคมีมาจาก ครีมที่มีสารเร่งขาวนะคะสเตียรอยด์นะคะ เดี๋ยวรบกวนโชว์ผิวหน้านิดนึงอันนี้เป็นผิวหน้าของน้องอัสมานะคะ ก่อนที่จะมารักษากับทางแบรนด์ Charisny นะคะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราได้คุยกันในเรื่องของปัญหาผิวหน้าของน้องอัสอย่างชัดเจนเนาะก็คือตอนนี้ผิวหน้าของน้องอัสเนี่ย ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าการที่น้องอัสเนี่ย เจอปัญหาแบบนี้มาก่อนแน่นอนน้องอาร์ตต้องเคยรักษาที่อื่นมาบ้างนะคะ แล้วก็ได้มีการใช้ผลิตภัณฑ์มาลองผิดลองถูกมาเยอะนะคะ กว่าที่จะมาเจอแบรนด์ Charisny แล้วหายแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเจอปัญหามาแล้วเนี่ยเราก็มีความกลัวนะคะในการที่จะรักษา เราจะดูได้ยังไงว่า เราจะเชื่อมั่นกับทางแบรนด์ไหนนะคะ เราจะรักษาด้วยวิธียังไง ฉะนั้นวันนี้กี้ก็จะขอสัมภาษณ์น้องอัสนะคะว่า แบรนด์ Charisny เนี่ย มีความมั่นใจตรงไหนที่สามารถการันตีได้ว่าน้องอัสรักษากับทางแบรนด์แล้วจะเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะก็ที่มั่นใจนะคะก็เห็นพี่กี้นะคะจาก
ค่ะ
ในเพจนะคะแล้วก็ได้มาศึกษาข้อมูลก็ได้รู้พี่กี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยแล้วก็เป็นคนใช้จริงด้วยนะคะก็เห็นข้อมูลแล้วเมื่อก่อนพี่กี้ก็เป็นเยอะเหมือนกันก็เป็นเหมือนคล้ายๆเรานี่แหละก็เราก็ลองมาปรึกษาผิวหน้ากับพี่กี้ดูก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวกี้จะแชร์นะคะ ผิวหน้าของกี้เองนะคะ ก่อนที่จะมารักษาน้องอัสเนี่ยตัวกี้เองได้ผ่านการแพ้เครื่องสำอางมาก่อนนะคะ เป็นเคสแบบนี้เลยเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวกี้จะโชว์รูปให้แต่น้องอัสถือไว้ ปัญหาเราไม่ได้แตกต่างเลยค่ะ ก็คือปัญหาของกี้นะคะ กี้ก็จะมีสารสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็มีครีม ที่ผลัดเซลล์ผิวไปนะคะ หน้าแพ้ง่าย มีรอยแผลเป็นเยอะมากเลย มีสิวทุกจุดนะคะ กี้ก็รักษานะคะ จนหน้ากี้ปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวในส่วนของผิวหน้านะคะ กับน้องอัสเนี่ยก็คือกี้กับน้องอัสเราไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ เราก็คือคนที่แพ้ในเรื่องของสารเคมีจริงๆนะคะ ทีนี้การรักษากับทางแบรนด์ Charisny นะคะ ตัวกี้เองเนี่ยเบื้องต้นนะคะ ตัวกี้เองก็ <coughs> จบในเรื่องของการกดจุดน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็มีใบการันตีนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์ Charisny ก็มีการจดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวมีอย.แล้วก็มาตรฐาน ISO GMP ค่ะ ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยการที่เราจะรักษา อย่างเดียวเนี่ยทาผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ มันอาจจะไม่ตรงจุดถ้าเราไม่ได้ถูกวิเคราะห์ผิวหน้าอย่างแท้จริงนะคะ ทีนี้กี้จะขอสัมภาษณ์น้องอัสว่า ขั้นตอนการดูแลรักษาการปรึกษากับทางแบรนด์Charisny เนี่ยน้องอัสเริ่มต้นยังไงคะ
ก็เริ่มต้นนะคะก็ส่งรูปมาปรึกษาผิวหน้านะคะกับทางแบรนด์นะคะแล้วก็ได้ปรึกษาแล้วนะคะในช่วงนึงก็ช่วงต่อไปก็จะเป็นการเดินทางก็อาร์ตก็เดินทางมาที่ออฟฟิศของพี่กี้นะคะก็ได้มาตรวจสภาพผิวหน้านะคะกับเครื่องมือตรวจสภาพผิวหน้าของทางแบรนด์นะคะแล้วก็ได้มากดสิวด้วยค่ะแล้วก็ทำทรีทเมนต์ด้วยก็ตอนนี้ก็ผิวหน้าดีขึ้นแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ